การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบ ครับ ได้ทีมผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปแล้วหนึ่งทีม ก็คืออินโดนีเซียนะครับ หลังจากที่ในรอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับ อินโดนีเซียสามารถเอาชนะสิงคโปร์ไปได้นะครับ สี่ประตูต่อสองในช่วงต่อเวลาพิเศษครับ รวมสกอร์สองนัดผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศด้วยสกอร์ ห้าต่อสาม นะครับ ก็ต้องบอกว่าเกมระหว่างอินโดนีเซียกับสิงคโปร์ในนัดที่สองนี้ ถือว่าดราม่าสุดๆนะครับ สนุกมากนะครับ ถ้าใครได้ดูนะครับ ทั้งการที่สิงคโปร์เนี่ยเหลือผู้เล่นเพียงแค่แปดคนนะครับ ได้จุดโทษด้วยแต่ว่ายิงไม่เข้านะครับ ทำให้ ทางฝั่งสิงคโปร์ต้องพ่ายแพ้แล้วก็อกหักนะครับ ไปไม่ถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับ หลังจบเกมนะครับ ทางฝั่งชินไตยังครับกุนซือของอินโดนีเซียเนี่ยกล่าวว่าก่อนเกมได้เคยวิจารณ์การทำหน้าที่ของผู้ตัดสินไปแล้วว่าอินโดนีเซียควรได้จุดโทษในแมตช์แรก แต่กลับได้เพียงแค่ฟรีคิก แต่แมตช์นี้ผู้ตัดสินทำได้ดีครับ ทั้งการแจกใบเหลืองและใบแดงให้กับผู้เล่นสิงคโปร์ ซึ่งสมเหตุสมผลมาก ทั้งสองทีมเล่นได้อย่างดีที่สุดแล้ว สิงคโปร์ทำได้ดีในหลายๆจังหวะ โดยเฉพาะลูกตั้งเตะ ดังนั้นอินโดนีเซียต้องระวังอย่างมากในการทำฟาวล์แต่ละครั้ง แต่ก็เสียฟาวล์จนเป็นเหตุให้เสียสองประตูอยู่ดี อย่างไรก็ตามเรามีทีมที่แข็งแกร่งและกลับมาได้ ชินไตยังยังกล่าวด้วยว่าเกมรอบต่อไปคือรอบชิงชนะเลิศ จะเป็นเกมที่ยากอย่างแน่นอน ดังนั้นเราต้องเตรียมตัวอย่างระมัดระวังและดีที่สุด ซึ่งการได้พักมากกว่าคู่ชิงหนึ่งวัน ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบทางร่างกายสำหรับผู้เล่นของอินโดนีเซียครับ นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของชินไตยังครับ หลังจากที่ทีมการูด้านะครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปรอแล้วนะครับ รอพบผู้ชนะระหว่างไทยหรือเวียดนามครับ รอบชิงนัดแรกนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับ ส่วนนัดที่สองนะครับ จะเตะในวันที่หนึ่งมกราคมวันขึ้นปีใหม่นะครับ ไปรอก่อนนะครับทางฝั่งอินโดนีเซียครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือเวียดนามครับ ทางฝั่งชินไดยังก็บอกว่าได้เปรียบมากกว่า เพราะว่าพักมากกว่าหนึ่งวันนะครับ มาดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยกันบ้างครับ ก็เมื่อวานนี้ได้ลงฝึกซ้อมกันที่สนามบิชานสเตเดียมประเทศสิงคโปร์นะครับ ก่อนที่จะลงแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบ นะครับ เกมรอบรองชนะเลิศนัดที่สองกับทีมเวียดนามนะครับ ในวันนี้ครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็นัดแรกเนี่ยไทยชนะมาก่อน สองต่อศูนย์ ครับ อย่างที่ทราบกัน มาโน่ โพลกิ้ง เฮดโค้ชทีมชาติไทยครับนำลูกทีมลงฝึกซ้อมท่ามกลางสายฝนครับ ฝนตก สอง วันติดต่อกันแล้วนะครับ ก็เน้นไปที่การทบทวนแท็กติก และแก้ไขข้อผิดพลาดจากเกมนัดที่แล้วนะครับ ซึ่งใช้เวลาซ้อมประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง นักเตะไทยนะครับมีติดใบเหลืองอยู่ สี่ คนด้วยกัน ซึ่งเป็นตัวหลักทั้งหมดนะครับ ก็คือธีราทรบุญมาทัน นฤบดินทร์วีรัตน์โนดมนะครับ สองแบ็กตัวหลักเลยนะฮะ แล้วก็ชัดชัยบุตรพรหมรวมถึงกฤษดากาแมน ทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมครับ ที่ติดใบเหลืองคาดโทษอยู่หนึ่งใบ หากโดนอีกในเกมกับเวียดนามวันนี้นะครับ ก็จะทำให้พวกเขา ไม่เล่นเกมนัดชิงชนะเลิศ นัดแรกนะครับกับอินโดนีเซียจะลงไม่ได้นะครับถ้าโดนใบเหลืองนะครับก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ โดยมาโน่กล่าวว่าด้วยความที่มีเวลาเตรียมตัวแค่สองวันคงไม่สามารถซ้อมอะไรได้มากจึงเน้นเรื่องการวิเคราะห์จากเกมแรกสิ่งที่ไทยทำได้ดีและอะไรที่ต้องทำให้ดีกว่าเดิม สิ่งสำคัญคือการที่สกอร์นำอยู่สองต่อศูนย์เป็นสกอร์ที่อันตรายถ้าหากเวียดนามทำประตูได้ก็จะทำให้ความเชื่อมั่นกลับมาดังนั้นต้องมีสมาธิห้ามเสียประตูและเล่นแบบที่ทำได้ดีในครึ่งแรกของเกมแรกถ้าหากทำประตูได้ก็จะทำให้ยิ่งได้เปรียบมากขึ้นเพื่อจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศให้ได้ โดยมาโน่ยอมรับว่าไม่ค่อยพอใจกับครึ่งหลังในเกมแรกกับเวียดนามเท่าไหร่แต่ก็เป็นเพราะแท็กติกที่ตัวเองจะเน้นแพ็กเกมมากขึ้นทำให้โดนกดดันอย่างหนักจากเวียดนามทำให้พวกเขามีโอกาสหลายครั้งทั้งยิงชนเสาและชนคาน เท่ากับว่าแผนที่วางไปไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นักจึงต้องมาปรับปรุงในเกมนี้ มาโน่กล่าวทิ้งท้ายด้วยว่าแผนการเล่นของเวียดนามน่าจะแตกต่างออกไปจากเกมนัดแรกเพราะตอนนี้สกอร์เริ่มต้นอยู่ที่ไทยนำอยู่สองต่อศูนย์คิดว่าเวียดนามน่าใช้แผนเดียวกับการเล่นในครึ่งหลังที่ดันวิงแบ็กขึ้นมาบุกมากขึ้นและขยับเหงียนกวงไฮเข้ามาตรงกลางมากขึ้นซึ่งทีมไทยต้องมาวิเคราะห์ในแต่ละจุดให้ดีพร้อมกับเตรียมลูกทีมให้รับมือกับทุกระบบที่เวียดนามมาใช้ นอกจากนี้ทีมชาติไทยจะกลับมาเล่นในแบบของตัวเองเหมือนเกมครึ่งแรกที่ทำได้ดีและไม่แพ็กเกมรับแน่นมากเกินไปแบบในครึ่งหลังแล้ว ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของมาโน่ โพลกิ้งครับก่อนที่ไทยจะลงสนามพบกับเวียดนามนะครับ วันนี้ครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็ถ้าชนะก็จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับอินโดนีเซียต่อไปครับ สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ